บทบาทหน้าที่ของ T Cell เพื่อให้บุคคลได้รับภูมิคุ้มกันต่อโรค หลังจากภูมิคุ้มกันสัมผัสต่อสู้กับเชื้อโรค ทีเซลล์ต้องพัฒนาเป็นเซลล์หน่วยความจำ หรือ Memory T Cell จนถึงขณะนี้เชื่อกันว่าจำนวนเซลล์ที่จะทำได้เช่นนี้ มันจะขึ้นอยู่กับขนาดของการตอบสนอง หรือต่อสู้กับเชื้อโรคนั้นๆของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ขณะที่ทีมนักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า มันคือปัญหา ทีเซลล์มีสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง แบบทำงาน Effector T Cell Effector T Cell คือ กลุ่มเซลล์ที่มี T Cell หลายชนิดที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ประกอบด้วยเซลล์ ซี ดี โฟร์ หรือ Helper T Cell มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนสื่อสาร เพื่อเรียกระดมพลเซลล์ภูมิคุ้มกันมาสู้กับเชื้อโรค ที่เรียกว่าไซโตไคน์ ซี ดี แปด หรือ Cytotoxic T Cell เป็นเซลล์ผู้ฆ่า ฆ่าเซลล์ในร่างกายที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่นเซลล์เนื้องอกเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ที่ติดเชื้อทุกชนิดตามที่ T Cell สั่งให้ทำ Suppressor T Cell เป็นเซลล์ยับยั้งภูมิคุ้มกัน ให้หยุดทำงาน และยังสามารถผลิตไซโตไคน์ต่อต้านการอักเสบด้วย แบบที่สอง แบบจดจำ หรือ Memory T Cell เป็นหนึ่งในเซลล์สำคัญ ในการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอื่นๆ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทำหน้าที่เป็นเซลล์หน่วยความจำ ในการจดจำเชื้อโรคเอาไว้ เพื่อรอการตอบสนองในครั้งต่อไป Memory T Cell จะมีอายุยาวนานเป็นปีๆ หรือบางชนิดมีอายุยาวตลอดชีพ Memory T Cell นี่ไง คือความหวัง ในการสู้กับการติดเชื้อไวรัส หากมีการจดจำมาก มีเซลล์จำนวนมาก ก็จะต้านไวรัสได้ Memory T Cell หนึ่งเซลล์ จะจำเพาะกับเชื้อหนึ่งชนิดเท่านั้น หากร่างกายเรามี memory cell มาก ตัวอย่าง พวกเชื้อโรคก็จะมีมากตาม การได้มา ซึ่งข้อมูลเชื้อโรค มีสามทางด้วยกันคือ หนึ่ง การติดโรคเองหรือป่วยเป็นโรคเอง ซึ่งแบบนี้จะมีการจดจำแบบสั้น และแบบยาวนาน หรือไปตลอดชีวิตแล้วแต่ชนิดของเชื้อโรค สอง การฉีดวัคซีน จำกัดตามชนิดของเชื้อโรค หรือแบบจำเพาะเฉพาะโรคเท่านั้น สาม การได้รับจากนมแม่ เป็นภูมิคุ้มกันระยะสั้น หก เดือน แต่ได้ memory T Cell ที่หลากหลายชนิดในครั้งเดียว ข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบ แบบที่หนึ่ง ป่วยเอง เป็นแบบที่ทุกคนไม่ต้องการ เพราะมีความเสี่ยงที่จะรักษาไม่หาย และอาจเสียชีวิตได้ แบบที่สอง การฉีดวัคซีน วัคซีนจะจำกัดหนึ่งเข็มหนึ่งโรคเท่านั้น การฉีดก็ทำให้เจ็บและมีผลข้างเคียง แต่แน่นอนได้ผลระยะยาว แบบที่สาม การได้รับจากนมแม่ จะได้ง่ายกับทารกที่เกิดใหม่ แต่ในผู้ใหญ่จะได้รับยากมาก เพราะไม่มีน้ำย่อย การได้รับจากนมแม่ จะเป็นภูมิคุ้มกันระยะสั้น ต้องได้รับกันบ่อยๆ ข้อด้อยคือ เราไม่รู้เลยว่า เราได้ข้อมูลเชื้อโรคตัวไหนเข้าไปบ้าง ข้อเด่นคือไม่มีผลข้างเคียง เป็นการได้รับภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาติ ปัจจุบันมีบางบริษัทสามารถสกัดเอาภูมิคุ้มกันจากนมแม่มาเป็นอาหารเสริมได้ ใช้สำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกัน มันคือทางเลือกใหม่ในความหวัง เพื่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไว้ต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับคนทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า